ในสไลด์ที่แล้วเนี่ยเราคุยกันเรื่องข้อดีของปืนออตโต้ที่ทําให้มันได้รับความนิยมนะครับอย่างแพร่หลายแต่ในข้อดีมีข้อเสียในข้อเสียมีข้อดีครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องศึกษาในทุกแง่มุมของปืนออตโต้อย่าลหลงไหลได้ปลื้มกับมันนะครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยที่ผมเรียนให้ทราบแล้วครับว่ามันมีข้อเสียอยู่ในตัวมันเองด้วยเหมือนกันไม่มีปืนกระบอกไหนไม่ปีนปืนแบบไหน ที่ดีที่สุดในโลกครับแต่เราต้องเรียนรู้ข้อดีและข้อเสียเพื่อที่จะใช้มันได้อย่างมีประสิทธิภาพเรามาดูข้อเสียของปืนออโต้กันบ้างนะครับข้อแรกเลยก็คือมันมีกลไกลที่ซับซ้อนครับอย่างภาพที่ผมจะอินเสิร์ตให้ดูเนี่ยเป็นภาพผ่าของเบร e t ต้9 2 FS ท่านจะเห็นอะไรครับกลไกลภายในของมันซึ่งมีความละเอียดซับซ้อนมาก ยิ่งมีความละเอียดซับซ้อนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีความอ่อนไหวต่อสิ่งแวดล้อมต่อแฟกเตอร์ต่างๆเราจึงพบคำว่าปืนขัดลำเนี่ยในปืนออโต้แต่ไม่พบในปืนลูกโม่นะครับท่านจะเห็นไหมครับว่ามันมีนกลไกที่ทำงานสัมพันธ์กันเกือบทุกชิ้นส่วนเลยในปืนออโต้เนี่ยเราคิดการทำงานเป็นวงรอบหรือเป็นไซเคิลในหนึ่งไซเคิล ไม่ได้ทำงานในเซี่ยววินาทีเซี่ยววินาทีคือเศษหนึ่งส่วนสวินาทีนั่ช้ามากครับมันทำประมาณเศษสองเศษสามส่วนพันในวินาทีในหนึ่งวงรอบนะครับทีนี้หนึ่งวงรอบของปืนออโต้เนี่ยเขานับจากตรงไหนเขานับจากตรงนี้ครับปืนขึ้นลำปืนขึ้นลำยังไม่นับนะครับเมื่อทำการเหนี่ยวไกล กระสุนลั่นออกไปสไลด์กระสุนลั่นออกไปแรงระเบิดของกระสุนหรือแรงดันในลงเพลิงทําให้สไลด์ถอยหลังคัดตอกป,อป้อนกระสุนนัดใหม่เข้าลางเพลิงพร้อมจะยิงนัดต่อไปนี่คือ1นึ่งไซเคลิลหรือ1วงรอบทํางานในเวลาเศษส่วนของพันในวินาทีเร็วมากครับ สิ่งที่อยากเรียนให้ทราบก็คือในหนึ่งไซเคิลเนี่ยมีเพียงสองชิ้นส่วนเท่านั้นเองครับที่มันไม่สัมพันธ์กับใครเขาเลยก็คือศูนย์หน้ากับศูนย์หลังที่เหลือนะครับทำงานสัมพันธ์กันหมดยกตัวอย่างกล็อกเนี่ยเป็นปืนที่มีชิ้นส่วนค่อนข้างน้อยครับประมาณ30ชิ้นเท่านั้นเองนะประมาณนะครับศูนย์หน้าศูนย์หลังถอดทิ้งได้เลย ไม่มีความสําคัญไม่มีทํางานสัมพันธ์ใดๆกันทั้งสิน้นที่เหลืออีกประมาณ30ชิ้นเนี่ยยีชิ้นหรือเท่าไหร่เนี่ยนะครับทํำงานสัมพันธ์กันหมดครับชิ้นส่วนใดชิ้นส่วนหนึ่งบกพร่องมีความผิดพลาดเกิดขึ้นปืนพร้อมที่จะขัดลำทันทีขาดการหล่อลื่นที่ดีปืนพร้อมที่จะขัดลำทันทีท่ายิงที่ไม่ถูกต้องพร้อมที่จะขัดลำทันที ใช้หัวกระสุนไม่เหมาะสมขัดลำทันทีใช้กระสุนเก่าขัดลำริปปืนผิดก็มีโอกาสขัดลำโอกาสของปืนออโต้ที่มันจะเกิดการขัดลำเนี่ยหรือการขัดข้องในเชิงปฏิบัติการเนี่ยสูงมากครับทำความสะอาดไม่ดีก็ขัดลำนะครับใช้กระสุนที่อนุภาพรุนแรงหนักหน่วงมากๆก็ต้องขยายโครงสร้างให้มัน ใหญ่ขึ้นไปด้วยเพราะมิฉะนั้นก็รับมือไม่ไหวซึ่งต่างกับปืนลูกโม่นะครับข้อที่2มีโอกาสขัดลำง่ายซึ่งผมกล่าวรวบไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับว่ามันมีแฟกเตอร์หรือมีองค์ประกอบอะไรบ้างที่ทําให้มันขัดลำแค่คุณยิงไม่ถูกวิธีคุณกริปปืนไม่ถูกวิธีคุณแอบสอบมันนิดหน่อยไม่ถูกก็มีโอกาสขัดลำแล้วเห็นไหมครับแฟกเตอร์ของการขัดลำเนี่ยมันมีมากมายมหาศาลแต่มีสักกี่คนล่ะครับ ที่จะเข้าใจมันจริงๆข้อที่3จุดอ่อนของปืนออโต้คืออะไรจุดอ่อนของปืนออโต้นะครับเลือกรูปแบบของหัวกระสุนครับปืนออโต้เนี่ยครับข้อเสียของเขานะครับข้อที่3ก็คือเลือกรูปแบบของหัวกระสุนขยายความกันนิดหนึ่ง รูปแบบของหัวกระสุนเนี่ยมันส่งผลถึงอำนาจหยุดยัง้งอำนาจสังหารนะครับเราคุยกันในปืนของต่อสู้ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินป้องปราป้องปรามป่าปรปามนะครับปืนต่อสู้เพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สินและใช้ในงานปราบปรามไม่ได้ใช้ในการแข่งขันเราไม่ได้พูดถึงเรื่องของความแม่นยำแต่เราพูดถึงเรื่องอำนาจหยุดยัง้งและอำนาจสังหารกระสุนทั้ง3รูปแบบที่วางอยู่บนหน้าผมเนี่ยนะครับมีทั้งหัวบอลและก็หัวลูเนี่ยให้อำนาจหยุดยั้งที่แตกต่างกัน หัวบอลเนี่ยนะครับเป็นกระสุนที่มีอํานาจหยุดยั้งต่ําที่สุดแล้วครับผมยกตัวอย่างนะครับนี่ที่ชั้นขนาดจุดสีห้าเคเนะครับ